เสนรบสนุนรายการโดยยาแคปซูลฟ้าทลายโจนตาหมอมเมืองเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรียพิเศษสั่งหนึกระปุก60แคปซูลแถมฟรี1กระปุกจากปกติ720บาทพิเศษเพียง499บาทสั่ซื้อ2กระปุก แถมฟรี2กระปุกพิเศษเพิ่มขนาดพกพา10แคปซูลอีกด้วยรวมมูลค่า1,540บาทจ่ายเพียง990บาทเท่านั้นโร094-614-2292และ094-897-1111 สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทางใครทางมันกับดิฉันเอสัจิชามายาชาแนลค่ะและเล็กซี่ขยี้ดาราม,มายาชาแนลพร้อมรายงานตัวแล้วคราชมขาช่วงเวลาแบบนี้เจอเราสองคนแบบนี้รับรองความร้อนแรงกับข่าวแต่ละข่าวที่ทีมงานคัดสรรมารวมไปถึงค่ะการวิเคราะห์เจาะลึกแล้วแยกแยะเป็นประเด็นต่อประเด็นให้กับผู้ชมเนี่ย ได้รับทราบไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะใช่แล้วค่ะมีประเด็นหลากหลายทางสังคมที่เราต้องร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันะนะคะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคนอื่นๆที่อยู่ในข่าวนั้นจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่เนาะจริงอันนี้จริงคือตอนแรกเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่สุดท้ายทุกเรื่องมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราม,มากๆผู้ชมวันนี้ค่ะ ขยับเข้ามาเรื่อยๆนั่นก็คือในส่วนของผู้ติดเชื้อโควิด1 9วันนี้ก็ยังคงทะยานสูงขึ้นนะผู้ชมตราบใดที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด1 9ยังไม่เป็นศูนย์เรานิ่งนอนใจไม่ได้ดต,ตัวเลขมันยังคงขยับไปเรื่อยๆบางพื้นที่กลายเป็นพื้นที่สีแดง บางพื้นที่กลายเป็นจุดระบาดของผู้ติดเชื้อโควิด -19 คลัสเตอร์ใหม่ๆก็เกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าพวกเราจะช่วยกันเฝ้าระวังกันก็ตามทีใช่ค่ะแต่ถ้าคนที่ติดเชื้อโควิด -19 แล้วจะทําอย่างไรอันดับแรกค่ะุผู้ชมขาต้องทําความเข้าใจกับโควิด -19 ก่อนว่าโควิด -19 ติดได้อย่างไรดูแลรักษาตัวเองอย่างไร และผลิตภัณฑ์ใดบ้างที่ดูแลโควิด -19 ช่วยเหลือโควิด -19 ได้รวมไปถึงค่ะหลายๆคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยคิดถึงบ้านแล้วห่างบ้านมา5-6เดือนแล้วไม่ได้กลับ,บไม่ได้กลับไป,ลไปหาคุณพ่อคุณแม่เลยคิดถึงมากมก็อยากจะเดินทาง อยากจะใช้ชีวิตเป็นปกติแล้ว,<ช>ลวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเพื่อป้องกันการที่เราจะเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อรายใหม่ของสระบุรน,นั้นเองรวมไปถึงนอกจากดูแลตัวเองแล้วดูแลคนที่คุณรับด้วยอย่างบางคนบอกว่า ส่งของไปให้กับคนที่คุณรักส่งเงินเข้าบัญชีไปแต่อีกหนึ่งสิ่งคะ่ะผู้ชมขาอันนี้อยากให้คุณผู้ชมนะลองเปิดใจสําหรับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะสมุนไพรฟ้าทลายโจรมาในรูปแบบของแคปซูลรับประทานง่ายมากๆนะผู้ชมสามารถส่งไปให้กับคนที่คุณรักได้ถึงแม้ว่าตัวเราจะอยู่ไกลกันแต่ผลิตภัณฑ์ดีๆเราสามารถส่งตรงไปถึงเขาได้นะ วันนี้ค่ะเราจัดเซตโปรโมชั่นเลยสุดพิเศษมากๆ1กระปุกเนี่ยบรรจุได้กัน60แคปซูลซื้อ1กระปุกแถมฟรีอีกหกระปุกจากปกติราคา720บาทลดพิเศษเดลยอเพียง499บาทเท่านั้นอีกหนึ่งโปรโมชั่นโปรโมชั่นนี้คุ้มค่าเหมาะกับคนที่คุณรักค่ะซื้อ2กระปุกแถมฟรีอีก2กระปุกแถมฟรีอีก10แคปซูลจากปกติราคา1,540บาทลดพิเศษราคาเบาๆค่ะผู้ชมเหลือเพียง 990บาทเท่านั้น2เบอร์ที่คุณอยู่หน้าจอตอนนี้นะสามารถโทรสอบถามวิธีการรับประทานรวมไปถึงค่ะโทรสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กับเราได้ที่2เบอร์นี้0946142292และ0948971111บริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศเพราะเราเชื่อแน่ว่าสุขภาพของทุกคน เป็นสิ่งที่สําคัญสําหรับเราค่ะค่ะแล้วเราอำนวยความสะดวกให้กับทุกทท่านด้วยการเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะไม่ต้องมานั่งโอนกันเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าทั้งหลายก็อาจจะไม่ค่อยถนัดถนีในเรื่องการใชแอปพลิเคชันถามว่ามีเก็บเงินปลายทางไหมมีค่ะเราพร้อมให้บริการนะคะเพราะนี่คือความห่วงใยที่เราอยากจะมอบให้กับทุกทท่านนั่นเองค่ะล่าสุดต้องบอกแบบนี้ที่บ้านเป็นชาวสวนนะผู้ชมที่บ้านเนี่ยก็ มีการปลูกฟ้าทลายโจรเหมือนกันแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเลือกยากเหมือนกันทัดยากเหมือนกันฝนตกแบบนี้ตากฟ้าทลายโจรก็ยากวิธีการรับประทานก็ยังยากอ,อีกบรรดาพวกวัชพืชต่างเขาเรียกว่าอะไรนะศัตรูพืชต่างๆเนี่ยพวกมแมลงต่างๆบางทีอมันเข้าไปเกาะอยู่ตรงนั้นเพลี้ยบ้างอะไรบ้างความสะอาดของตัวสมุนไพรฟ้าทลายโจรที่เป็นแบบสดเนี่ย อาจจะยากนิดหนึ่งในการดูแลในการตากแดดในการรับประทานการบดการตำง่ายสุดเขาชมขามาในรูปแบบของแคปซูลรับประทานง่ายดูกันที่เลขที่จดแจ้งก็ได้ะนะคะสะดวกสบายและง่ายมากๆนะคะกับการรับประทานแบบแคปซูลแบบนี้นะคะ,คะที่สำคัญค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนั้นได้รับการยอมรับจากทุกประเทศทั่วโลกแล้วนะคะว่ามีฤทธิ์ในการรักษาโควิด19คุณหมอหลายๆท่านเนี่ยก็บอกว่ารับประทานได้เลยเขาจัดเอาไว้ให้สําหรับผู้ป่วยเนี่ยได้รับประทานเป็นมือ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 ,มอบางคนเนี่ยทานกัน5-7วันปรากฏเชื้อหายก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีติดบ้านไว้อุ่นใจขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะออาละมาดูเรื่องราวของข่าวสารกันไหมดีกว่าคุณผู้ชมค่ะมาพูดถึงเรื่องของการจับ กลุ่มการละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยคนที่ถูกจับกลุ่มก็ยังไม่รู้เลยว่าเอา้าทำแบบนี้ฉันผิดหรือจำกรณีนี้ได้ไหมคุณผู้ชมเล็กซี่<ะ>เรื่องของเด็กผู้หญิงอายุ15ปีเมื่อตอนปี62ที่ทำกระทงทะเป็นรูปกระตูนล,ล,ลายลิขสิทธ<ะ>ิ์แล้วถูกจับปรับเรียกเงิน50,000บาทน้องหวังใจว่าจะทำกระทงออกมาขายได้สต้งสตางไปโรงเรียนได้สตางไปกินขนม แต่มาเจอจับแบบนี้หงายเงือบไหมล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอเนี่ยสะสมโมเดลเป็นกระตูนวันพีสมากมายเลยแต่เนื่องด้วยเศรษฐกิจในขณะนี้อย่างที่เราก็ทราบเป็นดีบางคนก็ตกงานบางคนก็ถูกลดทอนรายได้จากนายจ้าง ก็ไม่รู้จะทํายังไงไอ้โมเดลเนี่ยแหละที่เขาเบลอๆไว้นี่ค่ะเบลอไว้หมดเลยเนาะที่เขาสะสมเอาไว้สิ่งที่เขาชื่นชอบเขาบอกนะวันนี้ของรักของห่วงบางทีมันก็ต้องปล่อยออกไปบ้างเพราะเงินจะยาไส้มันไม่มีก็เลยตัดสินใจโพสต์ Facebook โพสไอจีขายเนี่ยค่ะโมเดลเจ้าพวกนี้ปรากฏจู่ๆมีคนมาล่อซื้อนะคะแล้วก็บอกโอ๊ยนัดแนะที่หมายกันว่า เดี๋ยวจะไปรับของงินที่ไหนอย่างไรโอนเงินมัดจำเข้ามาให้500บาทด้วยแต่คนที่นัดมาเนี่ยเป็นผู้หญิงนะแต่สลิปที่โอนเงินเขาก็สงสัยทำไมมันเป็นชื่อผู้ชายาต้นทางที่โอนเงินมาทำไมเป็นชื่อผู้ชายอ,อาจจะชื่อส,นะสามีก็ได้ชื่อผัวก็ได้แต่ไปไปมาเขาเนี่ยเรียกไรเดอร์ให้เอาโมเดลเนี้ยไปส่งให้กับลูกค้าที่กรมที่ดินจงังหวัดสมุทรปราการ พอไรเดอร์ไปถึงปรากฏมีคนมาแสดงตัวขอเข้าจับกลุ่มเรียกเงินเลยบอกเอ้ยนี่คุณละเมิดลิขสิทธิ์ผมเนี่ยเป็นตัวแทนของการ์ตูนวันพีชมาจับคุณอเรียกเงินหนึ่งแสนบาทตายชักแสนหนึ่งจะมีได้ไงขายในราคาไม่กี่บาทนะผู้ชมหลักร้อยหลักพันเนี่ยเป็นหลักแสนแสนหนึ่งก่อนไม่มีหลอกแสนหนึจะไปมีได้ไงอไม่เป็นไรลดให้เหลือห้าหมื่น ห้าหมืมันก็ยังเยอะมากนะสําสหรับเงินในยุคนี้นะห้าหมื่นหลังจากนั้นอ่ะต่อรองกันเองงั้นสามหมื่นเธอเนี่ยมาโพสเฟสบุ๊กเล่าให้พวกเราฟังและขอความเป็นธรรมเธอบอกว่าหนูไม่มีเงินหรอไอจำนวนเงินสามหมื่นห้าหมื่นเนี่ยหนูควรจะทําอย่างไรเพราะคนที่โดนจับก,ก็คือไรเดอร์แต่พอไรเดอร์เนี่ยพูดคุยกับทางนู้นก็โอนไหมหคุยกับเธอ,อเธอก็ยอมรับว่า สินค้าที่จับได้เน่ยเป็นสินค้าของเธอส่วนผู้ชายที่โอนเงินให้ค่ามาจับมาเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นตัวแทนจากบริษัทเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะคะน้องวงเล็บไว้ในโพสต์ของ Facebook น้องบอกว่าน้องเนี่ยมีคลิปเสียงการสนทนากับบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนของวันพีสในการจับกลุ่มผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย,วยใครสนอกสนใจก็ลองเข้าไปหาดูได้เชื่อว่าเหตุการณ์แบบเนี้ย คนน่าจะแชร์กันออกไปเยอะแล้วแหละสำหรับในโลกโซเชียลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วทําแบบนี้เอามาจําหน่ายได้ไหมเพราะเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะแล้วก่อนหน้านี้ไปวางซีดีเก่าๆขายบนสะพานล,ลอยก็ถูกจับใช่ไหมคะหรือว่าทําอะไรที่เป็นรูปกระตูล,ลายลิขสิทธิ์เนี่ยเอาออกมาวางขายก็ถูกจับ พ่อค้าแม่ขายอยู่ตามตลาดนะตลาดเร่ทั้งหลายเนี่ยเอาผลิตภัณฑ์เอาสินค้าอะไรที่เป็นกระตูนล,ลายลิขสิทธิ์มาวางขายวาง แบบหลาไม่ได้เลยนะต้องกระซิบลูกค้าว่าเฮ้ยเนี่ยหลังร้านมันมีรูปแบบนั้นแบบนี้พาวางแล้วเดี๋ยวตำรวจจับแบบนี้ได้มีเราจะหาทางออกอยังไงได้บ้างคะในเมื่อของที่เราสะสมหรือว่าหลายๆคนเนี่ยนะมสมบัติผลัดกันชมอะค่ะผู้ชมในส่วนของ Facebook บางคนก็มีกลุ่มนะในการจําหน่ายหรือว่าซื้อขายโมเดลหรือว่าจําหน่ายซื้อขายของที่เราเคยใช้แล้วบางคนเนี่ย ไม่ทราบว่าของตัวเองเนี่ยคือของจริงหรือของปลอ,อมหรือว่าของเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถจําหน่ายได้ไหมใช่ใช่เนาะอันนี้สําคัญคือคนที่รู้อยู่แล้วอย่างที่ยกตัวอย่างไปว่าอย่างพ่อค้าแม่ขายน่อันนั้นน่ะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าละเมิดลิขสิทธิ์ก็เลยต้องแอบ,บแอบซ่อนซ่อนแต่คนในลักษณะแบบนี้ที่เขาเป็นเอาของที่เป็นสมบัติของเขาเอาออกมาขายอ่ะมันเหมือนกับก็ของมันเป็นของของ,ของเขาแต่เขาอยากจะเอาออกมาขายเพื่อหาเงินยังชีพ อย่างนี้ก็ผิดด้วยหรืออันนี้ก็คงต้องให้ความรู้กันคุณผู้ชมต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆนะเพราะว่าเรื่องริกสิตเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าคุยกันต้องคุยหลายๆฝ่ายด้วยบางบางมุมเนี่ยบอกว่าโอ้ก็กว่าจะคิดงานออกมาได้แต่ละงานเนี่ยมันยากมาก,กาแล้วริกสิตในแต่ละประเทศก็แตกต่างกันออกไปอีกอย่างเคยเล็กซี่มีโอกาสได้ศึกษาข้อมูลในส่วนของริกสิตคุณผู้ชมเขาบอกว่าอย่างโดเรมอนเนี่ย ถ้าหนวดไม่ครบก็ถือว่าก็ผิดนะผิดก็ผิดนะหนวดไม่ครบหรือกระตูนเนี่ยสีมันแตกต่างออกไปเนี่ยบางทีนิสิกก็ไม่จับนะเพราะสีมันไม่เหมือนเดิม,มหรือบางบางทีเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนทรงอ้าวโดนจับซะง,งั้นก็เลยงงว่าสรุปเนี่ยอันไหนคือสามารถจับได้อันไหนคือสามารถทำ,ทำได้หรือทำไม่ได้ ผิดไม่ผิดอันไหนว่ากันมาเป็นข้อๆไปพวกเราที่เป็นประชาชนเนี่ยจะได้เข้าใจว่าอะไรคือทําได้ทําไม่ได้บ้างอ่าอย่างที่บ้านเนี่ยมีซีดีเยอะมากเลยแล้วทํำยังไงอ่ะเก็บไ้ฟังเก็บไปาาฟังอรอะ,ะแล้วเอาไปผูกหางช้างไปนะคะก็อยากจะเอามาจำหน่ายเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าบางอันเนี่ยถูกต้องตามลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่น่าจะได้เพราะ <พอ S 1> ว่าแต่ละนักร้องแต่ละคนก็มีค่ายเพลง เป็นเจ้าของผู้ถือลิขสิทธิ์นั้นๆอยู่ hmm. อันเนี้ยก็ก็ลำบากเหมือนกันอ่ะยังกับแบบกรณีพวกซีดีหรือพวกแบบสินค้าเรียนแบบต่างๆเสื้อแสงชุดนอนพวกลายการ์ตูน mm. คิดตรงคิตตี้โดเรมอนวันพีซเอวิสติงจิงกะเบลอย่างเงี้ยเราก็พอเข้าใจได้ว่าอันนั้นเป็นสินค้าลอกเรียนแบบแล้วเอาลาย oh. ลิขสิทธิ์อ่ะมาทําเป็นสินค้าใช่ไหม oh. แต่ไอกรณีที่แบบอย่างเงี้ยที่มันเป็นของที่เขาซื้อมา และเขาก็เอามาประกอบเป็นสมบัติของเขาเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบและวันนึงเขาอยากจะส่งต่อให้คนอื่นอย่างเงี้ยมันผิดด้วยหรืออันนี้น่าคิดอันนี้คือต้องถกกันเรื่องนี้คุณผู้ชม,มเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆนะก็ระมัดระวังกันด้วยจะซื้อขายอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องดูในเรื่องของกฎหมายาดูในเรื่องของริขสิทธิ์ให้ดีมาเรื่องต่อไปกันดีกว่าคุณผู้ชมขาเรื่องนี้เนี่ยปวดเสียนเวียนกล้าวมากๆหลายหลายคนได้มีโอกาสเห็นคลิปและเป็นคลิปแบบอารมณ์คล้ายๆกับฟอนเล็บคุณผู้ชมเพ้ย้าไปงยเป็นคลิปการ บหน้าคะ่ะคุณผู้ชมหลายๆคนก็ถามว่าอ้าวแล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นซึ่งก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คอนโดใจกลางเมืองอย่านสุทธิสารค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริงไม่อิงตัวแสดงแทนนะเพราะว่าลูกบ้านรายหนึ่งเขาเนี่ยนะก็มีปากมีเสียงกับนิติบุคคลขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ว่าให้ลูกบ้านรายนี้เนี่ยกักตัว และลูกบ้านรายนี้นะไม่กักตัวลงมาเอาของเอาของอะไรแบบนี้นะจนมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นกับนิติบุคคลหลังจากนั้นค่ะมีการลงไม้ลงมือออิสอิสสไปอย่างนี้นะคุณผ,ผู้ชมคะในคลิปเนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยหลังจากนั้นค่ะก็ต้องบอกว่าคลิปเนี่ยมันก็ถูกดําเนินกันไปค่ะฟาดกัน อาฟาดอยู่ฝ่ายเดียวนะผู้ชมนั่นคือในส่วนของฝ่ายลูกบ้านรายนี้นี่แหละเขาบอกแบบนี้ค่ะผู้ชมขาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆมีการตบคันสนั่นกรุงเลยแฟนหนุ่มที่อาศัยอยู่ด้วยกับหญิงสาวรายนี้เนี่ยติดโควิดทําให้ต้องกักตัวภายในห้องวันนี้เจ้าตัวสั่งอาหารให้มาส่งแต่ทางนิติค่ะมาส่งอาหารให้ช้าตนเองเนี่ยจึงลงมาลงมาละอ้างว่า ตรวจหาเชื้อแล้ววันนี้ผลเป็นลบนะจ๊ะแต่นิติค่ะเขายืนยันว่ามีผลตรวจเป็นเอกสารว่าไม่ติดเชื้อขอเป็นแบบมีผลตรวจที่ชัดเจนเขาใช้เป็น Test Kit อดิเจนเทสคิดอะค่ะไม่ใช่ T T T ไขมด้คือแฟนเขาอะเป็นผู้ติดเชื้อไปแล้วเพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็ต้องเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงและต้องกัก ตัวจะออกมาเพ่นพ่านแบบนี้ไม่ได้ถูกต้องอใช้คําว่าเพ่นพ่านเลยจริงๆอ <laughs> ออกมาจจเจอผู้คนแบบนี้ก็มไม่ได้เหมือนกันแต่สาวลูกบ้านรายนี้ค่ะคุณผู้ชมเขายืนยันนะว่าไม่ยอมก็ฉันเนี่ยรอข้าวรออาหารมันนานมากแล้วฉันต้องแดกแล้วฉันต้องกินแล้วทำอย่างไรค่ะคุณผู้ชมก็มีปากมีเสียงกันทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น หลังจากนั้นค่ะหญิงสาวรายนี้บอกว่าอย่าอย่าอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาโดนฉันฉันทำนมมาแพงยนมนมมาแพงมากเ้็นละองแสนคุณคะทำนมช่วงเวลาแบบนี้คลินิกสัญญกรรมเปิดแล้วเหรอเปิดหรือยังคะเขาอาจจะอยู่ในช่วงพักฟื้นหรือเปล่าแล้วก็ห่วงไงมันแพงอ๋อพักฟื้นสองแสนั้งละสองแสนเท่ากับว่านมนี้สี่แสนเลยนะนมไปทำหมอไหนจ้ะบินไปเกาหลียังไม่ราคาสี่แสนขนาดนี้เลยและแค่นั้นยังไม่พอบอกว่า นี่สูตรสำเร็จของคนที่ทะเลาะกันรู้ไหมพ่อคุณใครใหญ่ตัวในเมื่อเธอไม่รู้ว่าพ่อเธอเป็นใครเนี่ยก็ใครจะรู้แกยังไม่รู้ตัวแกเองเลยแล้วใครจะตอบแกได้รู้ไหมพ่อฉันเนี่ยนะเป็นลูกในพนนะจ๊ะฉันเป็นลูกในพนพนไหนอ่ะพลเดียวนายพนนายพนหรือว่านายพนมีหลายแบบพนไหนคุณผู้ชมมีหลายพนเลยนะ ชัยโพย <c oughs> นพ <ล S 2> ไหนมธนาพลสมพลสมพลมหรือคนไหนคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆค่ะเรื่องราวนี้มันถูกการแชร์คลิปออกไปเยอะมากๆ <c oughs> เพราะหญิงสาวรายนี้ลูกบ้านรายนี้ทำร้ายร่างกายหลังจากนั้นค่ะทางนิติเนี่ยเขาไปแจ้งความแจ้งกับตำรวจนะหลังจากนั้นค่ะก็มีการเรียกค่าเสียหาย50,000บาท ตกลงกันผู้จัดการฝ่ายนิตินะเขาเรียกเขาเรียกค่าเสียหายเพราะเขาโดนกระทําน้อยไปด้วยถ้าเป็นเลกซี่เนี่ยขอเรียกประมาณ5้าแสนไม่ละที่เด็ดดวงไปกว่านั้นคือเขาเรียกลูกในพนขอต่อรองต่อรองจาก5้าแสนเออห้าหมื่นเหลือสามหมื่นนะกูชมครยมากหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องเซ็นสัญญายินยอมด้วยว่าพร้อมที่จะออกจากคนโดนี้เป็นการด่วนยกนักสัญญาเช่าแล้วก็ขนข้าวขนของออกไปแต่สิ่งที่สำคัญ แฟนคุณติดโควิดอยู่แล้วย้ายไปยังไงแล้วคอนโดใหม่หรือสถานที่ใหม่ยังไงต่อคะจะไปอยู่ที่ไหนอะเออแล้วทุกคนก็งงงวยว่าเอาก็รวยขนาดนี้ทำไมเช่าอยู่ไม่ได้เป็นเจ้าของห้องนะอันนี้อันนี้คือเป็นคลิปที่ออกมาคลิปที่หลายๆคนพูดถึงเป็นคลิปที่หลายๆคนบอกว่าหุยน่ากลัวจังเลยอย่ามาอยู่คอนโดฉันนะ S <S <S และอีกสิ่งหนึ่งคืออะไรเพราะที่เราเป็นห่วงก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดอะคะ่ะทั้งคนที่โดนตกอะทั้ง,<อ>งรปภที่มาช่วยล็อกหรือว่าเพื่อนร่วมคอนโดล,ลูกบ้านคนอื่น,นๆที่เขาไม่เห็นเหตุหการณ์แล้วพยายามเข้ามาช่วยตอนนี้กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงไปเรียบร้อยแล้วาาคือมันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย เข้าใจคนเราอะมันโมโหหิวแต่ภายใต้ความโมโหนั้นมันก็ต้องนิดนึง,ง,งมันก็ต้องมีเหตุมีผลหนึ่งสองสาว่าเออทำไมถึงมาส่งช้าเรา เราคิดเอาเองนะว่าคอนโดนั้นๆอาจจะมีคนกักตัวอยู่หลายห้องเ<ช>จ้าหน้าที่นิติเองอ่ะเขาก็อาจจะบริการล่าช้าไปบ้าง<ช>ก็ต้องใจเย็นกัน<ช>คือเขาดูแลกันขนาดนี้แล้ว<ช>ก็ให้อภัยกันเถอ,อนะเนาะจริงนะก็อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็เป็นห่วงทุกฝ่ายแหละโดยเฉพาะโควิด19กแบบนี้ค่ะ อย่ากล่กันเลยอย่าลงไม้ลงมือกันด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยการลงไม้ลงมืออาจจะติดโควิดได้ผู้จัดการฝ่ายนิติบอกว่าโดนตบไม่เท่าหวัดเสียวติดโควิดจริงจริงจริงมาดูข่าวนี้สักนิดหนึ่งสั้นๆในช่วงนี้ค่ะเรื่องของคุณสงกรานต์กระจ่างเน่สามีของคุณแหม่มคัทริยานะคะล่าสุดค่ะราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องคำพิพากษาให้จำเลยล้มละลาย ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของคุณสงกรานกระจ่างเนตรนักธุรกิจชื่อดังเป็นสามีของคุณแหม่มพัทริยาเนี่ยนะคะซึ่งราชกิจจานุเบกษาวันที่24สิงหาคม2564เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องคำพิพากษาให้จำเลยล้มละลายกองบังคับคดีล้มละลาย2ระบุข้อความดังนี้ค่ะว่าด้วยคดีเรื่องนี้ศาลล้มละลายกลางได้พิพากษาให้บริษัทชาเตเฮาส์เดเวลลอปเมนต์จำกัดจำเลยที่1 นายสงกรานต์กระจางเนตรจำเลยที่สองนางเบญจวรรณกระจางเนตรจำเลยที่สามเป็นบุคคลล้มละลายแล้วตั้งแต่วันที่10มีนาคม2564ค่ะคือหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยนะผู้ชมข่าวว่าเรื่องของการล้มละลายเนี่ยจะต้องมีการประกาศแบบนี้ต้องประกาศต้องประกาศเป็นประกาศ,กาศให้หทุกคนทราบใช่ค่ะโอ้คือก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าในช่วงสภาวะแบบนี้หลายๆคนนะก็ประสบปัญหาแหละนะคะก็คือคุยกับ ทำเจ้าหน้าที่ไกลเกลีย่ยกันก่อนเนาะ<ม>ก่อนที่เรื่องราวมาจะลานปลายไปมากกว่านี้